นอกจากนี้นายกที่ยังปฏิบัติภารกิจหัวใจติดปีกนะก็ยังคงทำต่อ
อืม
แต่ไม่ได้เอาเวลาราชการไปทำ
ค่ะ ขับเครื่องบินนะ
นะนี่ครับอันนี้ไปล่าสุดอีกนะ นะไปอุดร
ค่ะ
นะแล้วระหว่างที่ไป ลงพื้นที่ระหว่างที่รอหัวใจรออวัยวะเนี่ย นะก็ไปตรวจน้ำท่วมนะไปเยี่ยม เจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ค่ะ
นะอันนี้คือนายกอนุทินชาญวีรกูลเพราะฉะนั้น ประชาชนก็จะตัดสินจากผลงานและการกระทำจริง ไม่ใช่วาทกรรมและภาพประกอบข้อความสั้นๆนะใครทำงานจริงใครละเลยไม่ทำงานจริงนะ ผลงานมันจะเป็นตัวบอก นี่คือภาพตอนที่นายกอนุทินลงพื้นที่ตั้งแต่ยังไม่ได้มีการแถลงนโยบายนะ
ค่ะ
เน่เน่ลงพื้นที่นั่งเรือไปฮะ
ครูแล้วครูเกษียณ
อันนี้คือไปตั้งแต่ยังไม่แถลงนโยบายเลยนะ
อ่างทอง
แล้วก็ไปเรื่องอื่นๆอีกนะเอายกตัวอย่างเช่นถนนสามเสน
อ๋อ ถนนยุบ
อันนี้ไปหลายรอบมาก
ค่ะ กลางค่ำกลางคืนก็ไป
นะ เช้ากลางคืนนะเนี่ยลงพื้นที่ไปติดตามแล้วก็ที่ไปชายแดน
ค่ะ
นะก็ลงพื้นที่พนมดงรัก
สุรินทร์นะ เมื่อวันก่อน
ฝั่งตรงข้ามกับ uncle อ่ะ
ค่ะ
นะฝั่งตรงข้ามกับ uncle อ่ะ นะลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ นะแล้วก็ควงรัฐมนตรีพาณิชย์ไปด้วยเพราะต้องไปหาทางช่วยเศรษฐกิจปากท้องชายแดนในช่วงที่ยังเดินหน้าปิด พรมแดนปิดชายแดนเพื่อเพิ่มแรงกดดัน นะครับ เนี่ยอันนี้ลงพื้นที่ไปชายแดน